ก็สบายดีสบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ หลังจากที่เราไป ยามแม่ย่าหรือว่าแม่ของบ่าวบุญนำมาเนาะ เราก็จะได้ มารับเอาพี่น้องตองเหลืองเนาะพอดีบ่าวนูนโทรหาเนาะว่า จะเอา มาขอเอาสินค้าอิหยังออกมาขายอิหยังเนาะแล้วก็ โทรหาบ่าวบุญนำพวกเราก็จะได้ไปรับเอาเขาเจ้าเนาะ หลังจากที่ไปรับเอาเขาเจ้า ออกมาเนาะเราก็จะได้พาเขาเจ้าไป กินข้าวไปนอนอยู่เรือนบ่าวบุญนำและสาวนกนั่นแหละเนาะ มื้อ อื่นเนาะเราก็ จะได้ พาพวกเขาไปขายสินค้าขายมักคอเขาเจ้าเลยเนาะอยู่ที่ตลาด ไปตลาดบ้านสุวรรณภูมิเนาะ
แม่นตลาดน้ำพูนสุวรรณภูมิ บ่อนที่เราเอาไปขายสุดแล้วน่ะ
โดย
ใกล้จะฮอดแล้วก็นี่
โดย โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวซึ่งบรรยากาศการเดินทางของเราจะเป็นแนวใดนั้นก็ รับชมไปนำกันเนาะทุกคนเนาะ ก็จะฮอดบนจุดนัดพบกันแล้วแหละเนาะ
เราว่าเราท้าย อยู่อัน ก็อยู่เที่ยงนาเนาะ
โดย เพิ่นว่าอยู่เถียงนาสวนขวานเนาะ
แม่นๆนะ
บ่นุ่นโทรหาเอ้ย
ทางเขานี่เด้
ไกลทางเลย เขามาตอนค่ำเลยเนาะ
ย่องเอ้ยลูกลูกนอนลุกๆแล้วบ่มาจิ้มฮอดไอ้ย่องแล้วก็ลุกฮอดไอ้นุ่นแล้วก็ลุก
หลับ <laughs> คนน้อยเขาหลับนะทุกคน
เอ้ยยา ตรงนี้ แต่พอคนไทยมีหลายคนเลย ไปค่ายโคกค่ายเครื่องอิหยังแล้วแล้วสิพากัน ไปเบิ่งดินในพี่น้องสิย้ายบ้านเนาะ อ๋อยามฝนนี่ไปยากเลยยามทางนี้นะ ตอนนู้นว่าบ่ได้ทางคาดไล่ว่าซั่น รถเขาเจ้าก็ปีนแล้ว ครับบ่เอาบ่นำแล้วก็เห็น คือทางเนาะ
ย้อนความไว้เนื้อเชื่อใจของเขานั่นแหละ แล้วเขาจัง มีหยังเพิ่นก็โทรหาบ่าวบุญนำเนาะ อย่าเอามาขอออกมาหยังไงเพิ่นก็โทรหาบ่าวบุญนำ ออกมาแต่ละเทื่อบ่าวบุญนำก็ได้มารับเอาเนาะ
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเด้เห็นแล้ว
นี่ทุกคน
เห็นแล้วก็นั่นเนาะ
เลยน่าจะเป็นอยู่เที่ยงนั่นเลยเนาะ คนเที่ยง
เขาอันนั้นก็เขาว่าอันมีจูนหนึงสิมาเอาเรา ว่าเฮ็ดซะได้ไอ้น้ำ ไอ้เราบอกว่าพากันแบกไปเสื่องไว้เด้อ น้องแบกไปเสื่องแล้วบัด
ถ้าเบิ่งเนาะ นี่ทุกคนเห็นบ่ทุกคนนี่อยู่เที่ยงนั่นเนาะ คือหลายคนแฮะ
โอ้น้องมุกน้องมุกก็มา
คือหลายคนแฮะ
น้องเต้ามาบ่ น้องเต้า
โอ้หลายคนเนอะทุกคน เดี๋ยวเอาไปเบิ่งเนาะว่าจะมีไผแด่เนาะ ไอ้เฮาบ่มีกองไฟซ้ำเนาะ
เออบ่
ค่อยรถไอ้ทั้ง ไฟตารถส่องไปหาเขาเจ้าได้เนาะ
เนาะ เพื่อเห็นเนาะ นี่
โอเค ไอ้ยง
ไปยงไอยงลูก
ลูกลับ ก็ย่าลูกเนี่ยไอ้ลูกลับเนี่ย เออสบายดี สบายดีสบายดี อ่ะ
สวัสดี
มาเอ้ยนกยืมเอ้ยนกยืมกองไฟเด้ น้องมุก
โอ้ไปขึ้นรถไป เต้าน้องเต้าดิ
บ้านูน
เต้าบ่มา
อ้าวเต้ายืนไป
สบายดีเด้ไอ้นุ่นน่ะ
อยู่ลำแม่ยา
เอ้ยน้ำมันยา
เนี่ย
ไปอันนี้ยกขึ้นทางรถเลยแล้ว
มี
ได้
1 2 3 4 5 6 7 คนเนาะ
โอ้บนนี้ท่านผู้ชม อย่าพอเปิ้ลนั่นน่ะเออ เห็นว่าโอ้มาคอมันมาเอาขึ้นทางรถเลยไป
นี่ทุกคน
ไอ้
ไป
เอ้ย
ย่า
เนี่ย
อันนี้มาข้อขึ้นรถไป
เบ้าคูณ
แล้วก็พายแบกเลย
เออ
โอ้
รถมาบักคือไล่เลยไอ้รถนี่ รถมาบักคือไล่ให้รถนี่
ได้ รถมาบักไล่ๆ
เออ รถใกล้ไปไป
โอ้ ปาด
ย่า
เฮ้ย
เย่เขาว่ายิน รีบบอกว่ารถซิ่งเขาคมบ่เห็นหุ่งเขาดีรถตำอันละเอิกหัน
รถต่ำนะเอิก
เออน้องบ่เห็นเด้น้องมาก่อนเด้
เห็นหนึ่งเบาเอ็ก
ไปใช่ มันว่า
หนึ่งสองเต้
ว่าสะดาก็รถต่ำเอิกสิวะ
เออรถตำละเอิกกับลม
ต่ำเหวะ
รถตั้มน้อง
เออรถซิ่ง
รถอยู่ใส่
รถอยู่ให้บักไว้หุ่น
โอ
อ๋อเขาเจ้าก็บ่เบิ่งเด้เนาะ
้ บ่เจ็บดิ
รถเจ็บบ่
เออรถก็บ่มีคม โอ
เขาบ่มีกองไฟบ่มี
้ โอ้อายงมาแล้วเห็นบ่
ยงมา
ลูกยงลูกมา
ไป
แล้ว
แล้ว
โยงมาหาแม่
ได้หยังมาให้อันน้องเต้าบ่มานี่
แม่น้องโยง
เต้าบ่มาเนาะ
บอยมุเต้าให้ผมมาอยู่อันนี้เนี่ย
นี่ พ่อคิงพ่อบุญไทยมาหมดเนาะ
นะ
มาบ้านแล้วอายุดอก
นี่
ไปเดี๋ยว
สาวลีก็มา สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สาวลีคนงามมาแล้วจ้า
แล้วไปซะแล้วบ่เจ็บไรเนอะ
เขาจักนำไอเอ็กเฮ็ด
บ่เจ็บดิ
ลุก
ไป
มื้อแรงนี้ไปนอนอยู่เฮือนเอ้ยนกเนาะไปนอนอยู่เฮือนไอ้บุญนำนอนอยู่เฮือนเอ้ยนกแล้วก็มื้ออื่นเช้าเนาะเฮาจังเอาไปขายเนาะมื้ออื่นเช้าเฮาไปขายอยู่ตลาดบ้านน้ำพูนคือเก่า
โดย
เบานู่นนี่เป็นเฮียอะไรทุกคน นี่มีใส่คอ มีใส่คองามๆเอาไป ไปขึ้นรถไป นี่
ไปนก
อ๋อขึ้นรถเด้อขึ้นรถเด้อ ເອົາໝວກໃຫ້ນີ້ນະ. ຢ່າສູບນີ້ໝົດແລ້ວເນາະ. ເອົາໄປໃຫ້ລູກແດ່. ເມຍບໍ່ມານີ້ພໍ່ຄິງ? ບໍ່ມາ.
ບໍ່ ບໍ່ມາ ຢູ່ພຸ້ນ. ລູກສາວກໍບໍ່ມາ ວ່ານອນຄືນ ມັນຂຶ້ນພູມັນເມື່ອຍ.
ອຸ້ມລູກໄດ້ເດ້ເນາະ. ມີເຄື່ອງນັ້ນກໍໄອຢູ່ໃນນະ. ນີ້ທຸກຄົນ ກໍຈັດເຂົາເຈົ້າຂຶ້ນລົດ. ເອົາໄປຂຶ້ນລົດໄປ.
ຢ່າ ສະໝັກໂດດເດີ ໂດດຕາຍກໍເດີ.
ນັ່ງລົງເດີ ນັ່ງລົງເດີ. ຈັດເຂົາເຈົ້າກ່ອນເນາະ ຈັ່ງຂຶ້ນລົດຫັ້ນນະ.
ຂຶ້ນເລີຍ ຂຶ້ນເລີຍ ນັ່ງດີໆເດີ.
ນັ່ງລົງ ໄອ້ເອກນະ ນັ່ງລົງ.
ນັ່ງໄດ້ ຢ່າໂດດເດີ.
ນັ່ງລົງເດີ.
ຈັບເບິ່ງກັນເດ້ ໂດດນີ້ຕາຍກໍເດີ. ໄປ ຂຶ້ນໄປ.
ຜູ້ຍິງມາພີ້ ຜູ້ຍິງມາພີ້ ຜູ້ຊາຍໄປພຸ້ນ ວ່າຕິ.
ໂດດເດີ.
ໂດດ ນ້ອງບໍ່ໂດດ.
ຢ່າໂດດເດີ ນັ່ງດີໆເດີ ຈັບດີໆເດີ.
ໄປກິນເຂົ້າເນາະ ໄອ້ຊື້ຂອງກິນໄປກິນນຳກັນ. ນັ່ງດີໆ ໄອ້ເອກເດີ. ຢ່າ ອັນນີ້ບໍ່ຕ້ອງຈັບດຶງເດີ ຕ້ອງຈັບດຶງເດີ.
ຈັບ ນັ່ງດີໆ
ນັ່ງດີໆເດີ. ນັ່ງລົງດີໆ ປະຢັດ. ໂອ້ ດີໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຄວາມພູມໃຈ. ເຈົ້າທາງເຮົາ
ມາແລ້ວເນາະ.
ນັ່ງ ໂອເຄ
ນັ່ງດີໆ
ເບິ່ງກັນເດີ. ໄປເນາະ.
ເອົາ ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງບັນຍາກາດຕອນຮອດເຮືອນກັນຕໍ່ເນາະ. ດຽວໄປເບິ່ງບັນຍາກາດຕອນກິນເຂົ້າກັນຕໍ່. ໄປ ຕອນນີ້ສາວນົກກໍຈະໄດ້ຂຶ້ນລົດແລ້ວເດ້. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ມາຮອດນີ້ ສາວລີກໍຈະລົງເນາະ ຈະລົງເຮືອນ
ພີ່ນ້ອງເພິ່ນ ເພິ່ນແມ່ຮັກ ເອື້ອຍຮັກກັນເນາະ
ເພິ່ນວ່າແມ່ຮັກເພິ່ນວ່າຊັ້ນ. ນີ້ ສາວລີໄດ້ລົງເຮືອນແມ່ຮັກເພິ່ນ. ຖົງຢາງອີຫຍັງຫຼົ່ນ? ຖົງຢາງອີຫຍັງສາວລີຫຼົ່ນຢູ່ທາງນັ້ນ?
แล้ว
เออ
ว่ามาปั๊ม
นี่เป็นแม่ของเพิ่นเนาะเพิ่นนับถือเป็นแม่
มันอันลูกอีช่างอยู่นำอันไอ้บุญนำ
อยู่แต่มันเนี่ยสบายดี
สบาย
เขาโรงเรียนเนาะ อยู่เขาโรงเรียน
ยัง
เขาละมาได้น่ะ
เนี่ย
คำน้อยก็มาคำน้อยก็มา
บอก
มา ข้าวคุณเอามาเหรอไปยังเขา
ไป
ก็เรามาขอแม่อ้อมจากไหนเดี๋ยววะ
อ่ะป้าน่าเฮ้ยแม่แม่แม่จะเอาเงิน
มาพูดนี่มันไปห้วยเมียงคุณบอกให้อยู่มอฮันไปอยู่
ไปไทยอัน มันมักม่วงมักม่วงมามันนั่นนี่ เดี๋ยว
ใช่บ้านกว้าง
เดี๋ยวก็พักเลยเด้อ เดี๋ยวก็ พักเพิ่มมันเนี่ย
ใช่
นี่นะตะข้อนะเอาบ่
ใช่มันหนุนบ่มา
แม่อีนุ่น โน่นน
จุนี่เฮินอยู่เฮียงเอามาหาอันนั้นใช่เอาละนี่เอาไปเถอะเอาห้องมาใส่มาขอไปไป
อย่าไปโลกอย่าไปโลกผู้ว่าอะไรเด้อ
มื้ออื่นแม่จะขึ้นไปหุ่นเอากล้วยก้อยไปแปะแค้นแปะบ้านลูก
ลอกแขแม่ทำบ่ได้
บ่หาไปสู้กันไป แม่ แม่ไปบาทแม่ ฝาก ลกไปให้ไปเชยอยู่
ลี่ น้องเต้าอยู่นำไผ
มือเช่นมืออื่นอยู่
เอออยู่นำแม่เท่ามีเนาะ
ขอ งามนี่แม่แล้วอะไรแล้ว เอาสกตาเนี่ย
ยังได้แล้ว
แม่
เดินเอาเงิน
อันนี้ของเด้อแม่มิตรอันนี้ของอีรถเด้อ แล้วมีรถเอาเฮือหามันสินะ
อันนี้เป็น
โอ้ยบุญนะไปหามันปักไล่เด้ไปลงเช้า
<laughs> ไปเซากับผู้สาวเนาะ
ไปเช้า
เดี๋ยวมื้ออื่นจะพาไปเลาะตลาดเนาะ
ไปน้ำพุน ไปฮอดตลาด
ต้องบานั่นฮันเนาะ
นั่นเด้อ
ให้นี่ไปฮันก็ได้แม่ไปก็เอาให้ก็ได้ดู
อ่า
บ่เอาเฮือไม่ได้ก็ได้
เอาไปนะ
แม่ลูกของจะของแกเอา
เงินอยู่ห้องหน่อย
ติดนี้บ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้เด้อเอกบ่ได้ดอกติดนี้บ่ได้ดอก
ติดนี้บ่ได้
บ่ได้เคยเที่ยวของฮันยังเอาก็เอามาเปเอายังก็มาเปเอาแต่นี่นี่บ่ได้แล้ว
บ่เอ็กเนาะ บ่เอ็ก เดี๋ยวนี้ติดหนี้บ่ได้บ่
รอกัน
เก็บตอนนี้เพิ่นเก็บเงินจะไปขอสาวตี
นี่ไม่ชอบมาอึดบ่อยาก
ตอนนี้มีผู้สาวบ่อึดบ่อยากเนาะ
เอก เอาน้ำแม่นี่ก็ได้
โอ้ เอาแล้ว
สาวใส่เพราะว่าหัวกัน
เอาบ่เอา
สาวแม่ก็พ่อมีผู้เช่า
แม่ก็
แม่นี่
เอาตอนนี้ก็ถือว่าเบาเอกกำลังทานเนาะ
บ่เอกข้าวเงินเนาะ
เบาเอกก็กำลังเอาเงินเพิ่นท่าเงินเพิ่นว่าที่นี่บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เบาเอกน่ะ
ฮะ
ทีนี้บ่ได้ก็บ่ติดมาทุกอย่างกินเขากินยาก็มากินเนี้ย
ยังว่ามันยังเกาะ
10,000โอ้
โอ้ยมาแล้วนะโอเคได้แล้ว10,000จำนี้แหละ
ได้ 10,000แล้ว
เลย
เอาผู้เบานี่ได้บ่
บ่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 เอ้ยน้องมีหัวแล้วบ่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 
นี่ ยอกซื่อๆเป็นว่ายอกซื่อสั่งยอกเนี่ย
ยอกเรายันเฮาเครียดแล้วเนาะ
นี่มันอยากให้ปิด
ไป
เอาโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศตอน ฮอดเฮือนสาวนกต่อเนาะ
เพลงโอ้โทรศัพท์เด้อ
หลังจากที่เฮา แวะส่งสาวลีเนาะ ก็ มาเดินทางกันต่อ ก็จะฮอดบ้านสาวนกแล้วได้เนาะก็จะฮอดบ้านนากองแล้ว นี่มันก็จะค้ำห้วยน้ำกองเนาะห้วยน้ำกองนี่เนาะห้วยน้อยๆ
นี่ห้วยน้ำกอง
นี่เป็นห้วยน้ำกองเนาะ <laughs> คันตอนเว้นสาวนกก็ จะ ที่กองให้เห็นเนาะ นี่ ฮอดแล้วบ้านนากอง <laughs> แต่กี้เพิ่นว่าบ้านนากองแก้ว
แต่จริงไอ้ว่าสิไปนอนอยู่สัญญาก่อนเนาะ ไปเล่นน้ำแม่แล้วพวกน้องสำคาตอนนี้ละไอ้ก็เลยว่าจำเป็นต้องได้มาเนาะ
แม่น พวกเขาก็ได้เกี่ยมเครื่องคิดว่าจะไปนอนยามแม่ย่าเนาะ แต่ก็ ไปเบ้านุ่นก็โทรหาว่า จะเอามาขอออกมา นี่ฮอดทาง ที่เข้าบ้านเฮือนสาวนกแล้วเบอร์บ้านเฮือน
บ้านเพื่อน อ๋อเดี๋ยวเขาห้องเพลงกันดังมาก
โอ้เพลงม่วนแฮะวะฮะ
ติ๊กบ่มาเถอะหนึ่ง
บ้านลงเราจะไปบอกเขาปิดเพลงไปเด้
แล้วนั่นได้อันนุ่นบ่ได้เอาอัน power bank ให้มาเด้ออันสีดำๆก่อนสีดำๆน่ะ
มาแล้ว
มาใส่อยู่ใส่
อยู่ห้องเป้
เออดีมาก
ขอบใจเด้อไอ้นุ่นเด้อ
กูห่มน้องก็เอามาอยู่เป้
ผ้าห่มเพิ่นก็เก็บมาให้
ไอ้ลืมอยู่ให้เมียงเลยผู้ใดหยิบมาให้น่ะ
คิง
โอ้
เอามาแล้ว
ดีใจเนาะดีใจเนาะ
เห็นหุ่งอยู่ว่าไอ้
ลา
ไหนอยู่วะ
บอกแล้ว
ว้าทะเบียนเนาะเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่เดี๋ยว
นี่ เดี๋ยวเอาป๊อกมาใส่อีกถึงป๊อกนึงก่อนเนาะ
ฮอตแล้
นี่ฮอดเฮือนสาวนกแล้วทุกคนเอ้ยบ่ได้ไตไฟเนาะ
ว อุ้ย
กลางเฮือนก็มายุ่งมายะไว้ก่อนได้ <laughs> เป็นภาพที่บ่งามตาก็ขอโทษขออภัยนำเด้อทุกคนเด้อ มื้อเช้านี้เราก็ออกกระทันหันเนาะแบบเรา
ไอ้
ฟ้าวเด้
ไอ้เจ้าได้แล้วลูกไปแล้วไปบอกพ่อเดี๋ยว
เบิ่งเอาแจ้งเงินน่ะเนาะอาจจะไปเปิดไฟฮะ
อ้าวโอเคเนาะทุกคนเราก็ฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ้าบุญนำ เข้าไป เปิดไฟเนาะ นี่ฮอดเฮือนแล้วไอ้คุณเอ้ย ฮอดเฮือนแล้วน้องมุก คิดฮอดหายคิดฮอดน้องมุกหายคิดฮอดเอ้ยนกบ่ ฮะคิดฮอดเอ้ยนกบ่ <laughs> ขอบใจเด้อมาหาเอ้ยนกนะเด้อ ขอบใจน้องมุกมาลิ้นน้ำเอ้ยนกเด้อมายามเอ้ยนก นี่ นี่ ฮอดแล้วฮอดแล้ว ปะโทเบาเอ็กขายาวจัง
ลองเด้อเฮ้ยลองลงพี่ลองลงพี่ ลองลงพี่ อย่าลงพี่อย่าตกอย่าตกนี่ลงพี่ลงพี่นี่นี่นี่เดี๋ยวนี้สบาย
เออไอ้ไข่
นี่ก็ได้โอ้สบายนี่เอา
พอคิงปลดเกิบออกได้เด้อเพราะว่าเฮานั่งตัวนั้นมันจะเปื้อนเด้อ ปลดเกิบออก เกิบเอาไว้ลุ่มเด้อ
เดี๋ยวพ่อเนี่ยเอามาพี่
ไปขึ้นไปขึ้นไป
พี่นกพยายามมันน้องแน่น้องเอกแน่
ฮะ
พยายามน้องเอกแน่
เออ ไอ้นกคาเวียก <laughs> บ่ บ่บุญนำบ่บุญนำอยู่รถอยู่ทางนั้นเนาะบ่าวนุ่นโอ้คือว่าหยับมาหยับไป <laughs> บ่าวนุ่นตกใจเนาะ
ลงลงมาพี่
เอาไปไปนั่งลงนั่งลงไปอย่าไปหุดอย่าไปอย่าไป โอ้ย เอามาแล้วลูกยงคอยนะ ได้ลูกได้อย่างมาเอาฮะเอาฮะเอ้ยมุกเบิ้งได้ เอ้ยมุกน้องใดการ์ตูน ອ້າວ
นี่มีหยังนัก
ນີ້ກະເປົາຂອງສາວນົກເນາະ. ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ. ເອົາ ເອົາເຂົ້າມາໃຫ້ໄດ້. ຂະຍົງບໍ່ຮ້ອນ
ໄດ້ເນາະ
ຂະຍົງບໍ່ຮ້ອນ. ໂອ້ ໜັກ
ໜັກ. ນົກ
ນີ້ ດຽວທຸກຄົນ
ດຽວທຸກຄົນ
ສາວນົກ ແລະ ບ່າວບຸນນຳກໍໄດ້ຊື້ໄຂ່ນົກກະທາເນາະ ກໍຈະເອົາມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງຕົງເຫຼືອງເພິ່ນໄດ້ຊີມເນາະ. ຖ້າເບິ່ງວ່າເພິ່ນຈະເປັນແນວໃດ ເພິ່ນໄດ້ກິນ ຈະໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ກິນເປັນຄັ້ງແລກຫັ້ນແຫຼະ. ເອົາເຂົ້າໄວ້ໃນເດີ. ໃຫ້ເພິ່ນກໍຂົນເຄື່ອງລົງລົດຊ່ອຍໝົດເນາະທຸກຄົນ. ດຽວພໍ່ບຸນໄທເນາະ ມື້ທີ່ເຮົາສູ່ຂວັນລົດຫັ້ນແຫຼະ ຫຼັງຈາກກິນລຽບຮ້ອຍເນາະ ພໍ່ບຸນໄທເພິ່ນເກັບໂຕະເກັບຕັ່ງອີ່ຫຍັງຊ່ວຍເຮົາເດ້ ເກັບຕັ່ງມ້ຽນໝົດເນາະ. ເຮົາບອກວ່າບໍ່ໃຫ້ເຮັດເທື່ອ ບໍ່ໃຫ້ມ້ຽນເທື່ອ ມື້ອື່ນເຊົ້າເຮົາຈັ່ງມ້ຽນອີ່ຫຍັງຊີ້ ເພິ່ນກໍບໍ່ຟັງເນາະ ແບບມີຄວາມຮັບຜິດຊອບຫັ້ນນະເນາະ. ເພິ່ນກໍມ້ຽນໂຕະມ້ຽນຕັ່ງອີ່ຫຍັງໄວ້ໃຫ້ເຮົາໝົດນີ້. ເບຍກໍເອົາມາຊ່ວຍ ສີ່ແກ້ວເນາະອ້າຍເນາະ ສີ່
ຫົກຫຼືສີ່
ສີ່
ມື້ນັ້ນຈັກແກ້ວກໍເອົາມາເບຍມາເຕີ ສີ່ ສີ່ນີ້ ໂອ້ ສີ່
ນັ່ງແມ່ ນັ່ງແມ່ ນັ່ງແມ່
ໄປກຽມ ຫາພາເຂົາກິນເຂົ້າ.
ແມ່ຫຍັງກ່ອນນີ້ນະ? ແມ່ນາງແມ່ນບໍ່? ຊື່ແມ່ນາງ. ດຽວລູກຈະເອົາເຄື່ອງໃຫ້ເດີ. ດຽວເຈໃຈເຄື່ອງງາມໆໃຫ້ເດີ. ເອົາ ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ດຽວສາວນົກກໍຈະໄດ້ຫາພາເຂົ້າພານ້ຳໃຫ້ເພິ່ນກິນກ່ອນເນາະ. ດຽວເປັນຈັ່ງໃດເຮົາກໍໄປເບິ່ງບັນຍາກາດຕອນກິນເຂົ້າ. ນີ້ ສາວນົກຈະເອົາໄຂ່ນົກກະທາໃຫ້ເພິ່ນກິນ ເພິ່ນກໍຈະໄດ້ກິນເປັນຄັ້ງແລກເນາະ. ຖ້າເບິ່ງວ່າເພິ່ນຈະມັກຫຼືບໍ່ມັກ ເປັນຈັ່ງໃດກໍໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອເຄ ໄປ. ເອົາ ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ສາວນົກກໍໄດ້ປອກໄຂ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ເຮົາກໍຈະພາເຂົາເຈົ້າກິນເຂົ້າເນາະ. ໄຟກໍພໍດີດັບທຸກຄົນ
ແກ້ວຍັງຫ້ອຍຢູ່ ຕຶມຫ້ອຍໜຶ່ງລູກ.
ແທ້ ອັນ ອ້າຍເຂົ້າໄປເອົາຈານຢູ່ນັ່ງ ຂ້ອຍໄດ້ເອົາອັນແຈ່ວໃສ່ອີກຕື່ມ.
ເຮັດໄມ້ຫີນກ່ອນ ເຮັດໄມ້ຫີນ.
ເອີ
ເຮັດມັນ ມັນປອກ
ດີແຕ່ໂທລະສັບບໍ່ຕົກໃສ່ອັນ
ຕົກໂທລະສັບແຫກແຕກ.
ອ້າຍຮາລັນໃໝ່ວ່າ ເອົາແຈ່ວນີ້ໃສ່ອັນຈານນັ້ນກໍໄດ້. ໄປ ອ້າຍເອກລ້າງມືແລ້ວ.
ມັນເປັນອວຍ
ລ້າງມືກ່ອນ. ເຈັບມືກໍລ້າງມື ເພາະວ່າມັນເປັນແມ່ພະຍາດຕິດມືອ້າຍເອກນະ.
ມັນບໍ່ມີແບບພະຍາດຫຼອກ ບໍ່ມີແລ້ວ.
ມີ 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 ມີ.
ໂອ້ ບໍ່ມີພະຍາດແກ້ຖິ້ມເລີຍ.
ລ້າງມືໄປ ກ່ອນຈະກິນເຂົ້າຕ້ອງລ້າງມື.
ล้าง
ไฟนี่นะเนาะ
ช่วย
เอาล้างมือล้างมือ
ล้างเลย
นี่
บ่ล้างเลยบ่จับบ่จับล้างเลย
ล้างเลยเอา
จับให้ได้อ้าว
เอกเอกต้องล้างมือได้
ล้างมือดีๆล้างมือดี
ต้องกินต้องล้างมือกินข้าวได้เฮ็ด
ล้าง
อ้วยคือป้าบ่ได้ก็มาอันนี้ย่อยก่อน
เอาเลยเอาไปเลย
ล้างเติมล้างเติม
บ่บ่
ไว้แล้วโอ้ยนักแฮะ
บ่นักบ่บ่บ่เนี่ย
เอ้ย
ตัว
ๆเอากินข้าวได้บัดนี้นะ
ทีนี้นี่เขาว่าน่ะ
ห้องน้ำสนิทเลยเนาะ
ต้นสองช่วยเลยก็พอแล้ว
โอ้ยอยู่นั่งอยู่แนว
สองช่วยก็ไป
นี่เขาเจ้าก็จะได้กิน
เอาที่ไหน
ไข่นกกระทาเป็นครั้งแรกเนาะ
ข้าวเย็นแฮะ
เอามามามาเข้ามากินข้าวนะ
เชิญเชิญ
เอ๊ะกินข้าวแม่
มาเข้ามากินเลยมามาสิกินนี่ฮะ
อยากกินไข่
โอ้ยนั่นเลยเด้สิมีเงินใหญ่อยู่เพิ่นเว้ยก็มีแต่เงินน้อยก็เราเฮือยง
มามามามุกมามามุก
เอ้ลูก
นี่พูด
ลูกมันบ่ได้เฮ็ดพื้นกว้างแต่เฮ็ดจำหันเลย
เยอะเอาเนาะ
อันนี้เฮ็ดพื้นแคบ
มาเอ๊ะเข้ามา
มากินเลย
นก
กินยังนะ
แต่งตัวกว้างเด้เฮ็ดหน่อยโพด
บ่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังแหละ
กว้างอยู่ที่
กินข้าวกินข้าว
กินข้าว
กินกิน
กินอันนี้แล้วเลยอาบน้ำโอ้
กินเลยกินเลย
กินเลย
รถเข้ามาเข้ามา
เข้ามา
ยับมา
ไปในหานะเฮ้
อ่ะหยับเข้าไปกินดี
ยับมามั่วแว่อีเอกคือก็ได้นะนกกินแม่กินข้าว
มากินไหม
กินเลย
นี่เอาเนี่ยไข่นี่สดสดกินสดกินอะไรชนิด
ๆน้ำมันก็กินได้เลย
อันนี้แหละแค่ชนิด
คือกับน้ำแกง
กัดได้คำเด้อ
อ้าว
บ่เฮ็ดบัดเดียวเฮ็ดบัดเดียวมันบ่อิ่ม
นี่เห็นบอก <laughs> บ้าบุญนำนี่ซ้อนแท้ๆเลยเนาะ
เอาหนึ่งคำเดียวเลย
คำเดียวเลย
มาเอาเข้ามา
เข้ามา
เข้ามาเจ้า
นกกินแม่
เอาโอเคเนาะทุกคนเราก็จะได้จบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะสนุกก็จะได้กินข้าวกินน้ำก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ มื้ออื่นเนาะสนุกก็จะได้ให้มะคออหย่างแล้วก็จะได้เอาไปขายอยู่ที่ตลาดบ้านน้ำพูนหรือว่าบ้านสุวรรณภูมิเนาะ การไปขายอหย่างนี้ เขาเบิ่งทางช่อง YouTube เบาบุญนำเนาะ ເຂົ້າໄປເບິ່ງຊ່ອງ BN. ດຽວສາວນົກກໍຈະໄດ້ປິດຄລິບກັນພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປ. ສະເພາະຄລິບນີ້ ສາວນົກກໍຈະກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ. ເອົາ ບາຍບາຍເດ້ ບາຍບາຍ
ບາຍບາຍດີ.
ເອົາ ຂອບໃຈ.